ภาคใต้วิกฤตอุทกภัย สุราษฎร์ธานีประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรงการขนส่งเกิดความยุ่งยาก ภาคใต้ถูกประทุษโดยฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเผชิญกับน้ำท่วมที่รุนแรงอย่างมาก จนถึงขั้น 7 อำเภอต้องประสบภาวะน้ำท่วมกระทบต่อ 5,674 ครัวเรือน และส่งผลต่อการเดินทางโดยรถไฟบางส่วนทำให้เกิดความยุ่งยากต่อประชาชนในพื้นที่ รายละเอียดเหตุการณ์ ตามรายงานจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย จังหวัดสุราษฎร์ธานีณวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาพบว่าในช่วง 4 วันที่ผ่านมา 17-20 พฤศจิกายน ฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำในหลายลำคลองเกินจุดเตือนภัย และเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ 7 อำเภอประกอบด้วยอำเภอท่าชนะ อำเภอไชยา อำเภอท่าฉาง อำเภอวิภาวดี อำเภอดอนสัก อกาญจนดิษฐ์ และอำเภอคีรีรัฐนิคม ซึ่งกระทบต่อ 27 ตำบล 185 หมู่บ้าน และ 5,674 ครัวเรือน หรือประมาณ 24,823 คน อำเภอไชยาและท่าชนะ จุดร้อนที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด โดยเฉพาะอำเภอไชยาและท่าชนะที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด ทั้งนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตในขณะนี้แต่สถานการณ์ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด มาตรการจากผู้ว่าราชการจังหวัด นายจุมพจน์ วรรณชศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีมาตรการดังต่อไปนี้ สั่งให้ทุกอำเภอจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ประสานกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในการเตรียมกระสอบทรายสำรวจจุดเสี่ยงและติดตั้งป้ายแจ้งเตือน จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เร่งระบายน้ำในพื้นที่สำคัญ สำรวจความเสียหายเพื่อเสนอขอรับการเยียวยาตามระเบียบ เตรียมจุดอพยพสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ การรถไฟปรับเปลี่ยนกำหนดการเดินรถ การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ได้ประกาศปิดเส้นทางระหว่างสถานีช่องเขา สถานีร่อนพิบูลย์ เนื่องจากน้ำท่วมรางบริเวณหลักกิโลเมตร 775 15 776 3 สูงประมาณ 15 เซนติเมตร ทำให้สภาพทางไม่ปลอดภัย มาตรการนี้ส่งผลต่อผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางจากสุราษฎร์ธานีไปยังนครศรีธรรมราชหาดใหญ่และพื้นที่ตอนล่าง ปรับรูปแบบเดินรถรวม 6 ขบวน รฟท.ได้ปรับรูปแบบเดินรถรวม 6 ขบวน ดังนี้ 1. ขบวนรถด่วนที่ 85 86 งดเดินช่วงชุมทางทุ่งสง นครศรีธรรมราช และจัดรถยนต์รับส่งผู้โดยสารแทน 2. ขบวนท้องถิ่นที่ 445 446 และ 447 448 มีการปรับต้นทางปลายทางและตัดช่วงการเดินรถบางตอน 3. ขบวนท้องถิ่น 447 448 งดเดินระหว่างชุมทางหาดใหญ่ ชุมทางทุ่งสง คำแนะนำสำหรับประชาชน หากฝนหยุดตกคาดว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลง และสถานการณ์จะคลี่คลายภายใน 1-2 วันจังหวัด ขอให้ประชาชนติดตามประกาศแจ้งเตือน และปฏิบัติตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยสูงสุด คำถามที่ควรตั้ง มาตรการเหล่านี้จะช่วยลดผลกระทบจากน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ การปรับเปลี่ยนกำหนดการเดินรถของรฟท.จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของพื้นที่เหล่านี้อย่างไร มีวิธีอื่นใดที่สามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบได้อีกหรือไม่ ขอให้ทุกคนร่วมติดตามสถานการณ์และช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้